สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับของที่ FC ส่งมาขายนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับก็ ไม่รู้มาจากจังหวัดไหนนะฮะ แต่ก็ถ้าเป็นเคอรี่เขามักจะไม่บอกจังหวัดเนาะก็เอาเป็นว่านะครับมาจากนะคุณรำไพแล้วกันนะมาดูว่ามีอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวนะผมจะทำการแกะนะครับผมจะทำการค่อยๆแกะออกมานะฮะ โอเคนะฮะ มาดูนะฮะเดี๋ยวค่อยๆมาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะฮะเผื่อใครสนใจนะก็สามารถติดต่อเข้ามาเลยนะทุกช่องทางนะครับนะเข้ามาจองไว้ก่อนก็ได้นะเผื่อมีอะไรถูกใจนะสำหรับนะเซตนี้ก็ เดี๋ยวดูนะว่าเป็นแอดมินนะคนไหนนะครับนะเป็นคนที่ทำการนะดูแลเคสนี้นะครับนะติดต่อพูดคุยประเมินราคากันอะไรอย่างเงี้ยนะคือปกติเราจะมีแอดมินดูแลครับจะมีแอดมินดูแลนะครับว่านะใครนะดูแลอะไรส่วนไหนนะครับ วันนี้ เริ่มจากชิ้นนี้ก่อน สำหรับนะเซตนี้นะเซตนี้นะครับจะเป็นเหรียญ 150เหรียญ150เหรียญ300แล้วก็เหรียญ600นะครับที่เป็นเนื้อเงินนะฮะ นะจะมีเซตนี้ โอเคครับแล้วก็มาดูต่อ นะต่อมานะครับก็เซตนี้นะฮะจะเป็นเหรียญ นี่เหรียญ150รัชมังคลานะครับเป็นเนื้อเงินมีรัชมังคลาเนื้อเงิน มีเหรียญ60พรรษา150เนื้อเงินนะผิวลุงทองนะครับสวยนะฮะแล้วก็มีเหรียญ25สตางค์สมัยรัชกาลที่7 25สตางค์สมัยรัชกาลที่7นะฮะ แล้วก็โอเคมาดูต่อมานะครับก็จะมีนะฮะเหรียญที่เป็น รอบนี้เซตใหญ่นะเนี่ยเซตนี้เซตใหญ่นะถือว่าเซตใหญ่นะมีเหรียญ600ที่เป็นกล้วยไม้นะครับมีเหรียญ150ที่เป็น นะเป็นกล้วยไม้นะครับมีเหรียญ50กล้วยไม้แล้วก็มี600พระเทพ โอ้เซตนี้ถือว่าเป็นเซตใหญ่นะหลายหมื่นนะเนี่ยผมว่านะประเมินราคาน่าจะหลายหมื่นนะสำหรับเซตนี้อ่ะมาดูต่อครับ นอกจากนี้ มีเหรียญนี้ด้วยเหรียญที่ระลึก800ครับ800เนื้อเงินนะมี800สมเด็จย่านะ800พระพี่นาง แล้วก็800 800ที่ระลึก80พรรษา โอเคครับ มาดูต่อนะฮะว่ามีอะไรอีก อ้าว อันนี้ดูเหมือนน่าจะเป็นเหรียญ600ครับ เหรียญ600เหรียญ600วาระพิเศษนะฮะ600วาระพิเศษ600นี่เป็น600นะครับพญานาคครับนะฮะ600พญานาคเขาจะเรียกอย่างนี้ครับแต่ว่าเป็นที่ระลึกนะครับ100ปีแห่งวันพระราชสมภพของรัชกาลที่6ครับ แล้วก็มี ที่ระลึกเหรียญ600ของรัชกาลที่5นะครับเป็นที่ระลึก150ปีครับแห่งวันพระราชสมภพ นะของในหลวงรัชกาลที่5นะฮะ พวกนี้ราคาไม่แพงครับหลักๆก็แค่พันกว่าๆแค่นั้นเองนะเหรียญ600เนื้อเงินเนี่ยราคาแค่พันกว่าๆแล้วก็มีที่ระลึกนะวันเกิดของรัชกาลที่4ต่อเลยนะครับอันนี้เป็นที่ระลึก75พรรษาของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็มีที่ระลึกนะครบรอบนะครับครบรอบนะ100ปีนะ100ปีของ รัชกาลที่7นะฮะ แล้วก็มีเหรียญ600นะครับนะฮะ ที่ระลึกนะฮะที่ระลึกนะขึ้นพระอู่ของพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะครับแล้วก็มีที่ระลึกของราช60พรรษา เป็นเหรียญเนื้อเงินนะฮะเหรียญเหล่านี้ครับถ้าเป็นสภาพสวยๆอย่างนี้ครับตลับน้ำเงินดูดีอะไรอย่างเงี้ยราคายังไม่เกิน 1,500 ครับ นะยังไม่เกิน 1,500 ครับเนี่ยเผื่อนะฮะใครสนใจนะจะจองมาสอบถามราคากันก่อนได้ครับมาดูเซตนี้ อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็น เหรียญ20อ๋อเหรียญ20วาระพิเศษ นะเหรียญ20พาวาระพิเศษนะครับเดี๋ยว ก็มี20มี20ที่เป็นเนื้อเงินที่เลือก3รอบอายุ50ปีสภาพสวยๆด้วย50ปีสภาพสวยๆแล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ20อันนี้คือเหรียญ20นะเซตอื่นๆนะอันนี้ในตลับน่าจะครบเซตอันนี้น่าจะครบเซต น่าจะครบเซต มีไหมฮะน่าจะครบเซตมูลค่าที่ตกลงราคานั้นนะครับเดี๋ยวนะคงจะต้อง นะทำการประเมินราคาอีกทีนะครับใครที่สนใจนะครับนะอยากนำของมาขายสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะตามช่องทางนี้นะฮะช่องทางนี้เลยนะครับก็นะ Facebook นะร้านปาหนันนะครับร้านปาหนันลอง search คำว่าร้านปาหนันดูก็ได้ใน Facebook นะครับตอนนี้นะไม่มีคำว่าจิวเวลรี่แล้วอันนี้ยังเป็นแผ่นป้ายเก่านะฮะแล้วก็โทรศัพท์ของเราคือ 054067303 ไลน์ของเรา @ปาหนัน888ครับสามารถติดต่อได้ในช่วงเวลาการทำงานของเรานะครับปีนี้นะปี 2564 ยัง 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นแต่ปีหน้ารอติดตามนะครับอาจจะมีนะการปรับช่วงเวลาการทำงานปกติเราจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับตอนนี้อาจจะมีวันอาทิตย์ด้วยก็รอติดตามนะครับฝากนะกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องของเราด้วยนะครับ